โอเคครับ เดี๋ยวเรามา ดูตัวอย่างที่ สี่จุดห้า นะครับ เป็นตัวอย่างการวิเคราะห์ระบบปิดนะครับ ด้วยกฎข้อที่หนึ่งนะครับ โดยในตัวอย่างที่ สี่จุดห้า สี่จุดห้า เนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องของระบบปิดที่เป็นกระบอกสูบลูกสูบนะครับ โจทย์กำหนดว่า กระบอกสูบลูกสูบนั้นมีปริมาตร ศูนย์จุดหนึ่ง ลูกบาศก์เมตรนะครับ ด้านในบรรจุ ไอน้ำนะครับที่มีมวล ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม ความดัน ศูนย์จุดสี่ เมกะปาสคาล นะครับ เมื่อความร้อนถูกถ่ายเทให้ไอจนกระทั่งอุณหภูมินะครับ ของไอน้ำในกระบอกสูบเพิ่มเป็น สามร้อย องศาเซลเซียสนะครับ ขณะที่นะครับเป็นกระบวนการความดันคงที่จงหาความร้อนที่ได้รับนะครับ และก็งานจากขอบเขตของระบบ โอเคครับตัวอย่างนี้นะครับถ้าอ่านดูนะครับจากการวิเคราะห์ สิ่งที่โจทย์ให้มาก็น่าจะมีสองสภาวะครับ เพราะนั้นผมจะเขียนรูปนะครับตามจำนวนสภาวะที่เกิดขึ้นนะครับโอเค ที่สภาวะที่หนึ่งครับ นะครับผมมีกระบอกสูบนะครับ โดยในกระบอกสูบนะครับสิ่งที่อยู่ในกระบอกสูบก็คือน้ำครับ ที่สภาวะที่หนึ่งโจทย์บอกว่าลูกสูบนะครับกระบอกสูบลูกสูบนี้มีปริมาตร วี หนึ่ง ครับ นะ ศูนย์จุดหนึ่ง ลูกบาศก์เมตรเป็นปริมาตรทั้งหมดนะครับที่สภาวะที่หนึ่ง โอเคครับแล้วก็ระบุว่ามีมวลครับ นะ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมครับ ในขณะที่นะครับกำหนดความดันที่สภาวะที่หนึ่งก็คือ ศูนย์จุดสี่ เมกะปาสคาลนะครับ หรือก็คือ สี่พัน เอ่อโทษที ศูนย์จุดสี่ เมกะปาสครับเอ่อเมกะปาสคาลก็คือ สี่ร้อย กิโลปาสคาล นะครับจากนั้นนะครับมีการถ่ายเทความร้อนครับ มีการถ่ายเทความร้อนผมให้เป็น คิว หนึ่งสอง นะครับ แล้วทำให้นะครับระบบของเรา นะเกิดการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่สภาวะที่สองครับ อันนี้ผมจะเดาไว้ก่อนว่าลูกสูบน่าจะเคลื่อนที่ขึ้นครับ เพราะเรามีการให้ความร้อนกับไอน้ำนะครับปริมาตรนะครับของไอน้ำในกระบอกสูบอาจจะเกิดการขยายตัว นะครับแต่โจทย์บอกชัดเจนครับว่ากระบวนการนี้เป็นกระบวนการความดันคงที่ครับ พี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง เพราะฉะนั้นที่สภาวะที่สองตอนนี้ที่เรารู้ก็คือ พี สอง ก็ต้องเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ เมกะปาสคาลด้วย ในขณะที่นะครับคุณสมบัติจำเพาะอีกอย่างหนึ่งที่โจทย์บอกมาในสภาวะที่สองก็คือ มี ที สอง ที่เท่ากับ สามร้อย องศาเซลเซียสครับ โอเคโจทย์ถามหาอะไรบ้างครับสิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือ โจทย์ถามหา คิว หนึ่งสอง ครับ ความร้อนที่ระบบได้รับนะครับรวมไปถึง ดับเบิลยู บี หนึ่งสอง ครับ ในที่นี้ถ้าหากว่า กระบอกสูบได้รับความร้อนจนกระทั่งลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นจริงเพราะฉะนั้นกระบวนการนี้นะครับจะเป็นกระบวนการที่ปริมาตรไม่คงที่เพราะนั้นก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดงาน ดับเบิลยู บี ขึ้นมานะครับ boundary work นะครับหรืองานในระบบกดอัดได้ขึ้นมา ขั้นตอนถัดไปนะครับ กำหนดสมมติฐานครับ สมมติฐานนะครับในที่นี้เหมือนเดิมครับข้อหนึ่งเป็นระบบปิดครับ Closed system ส่วนข้อที่สองครับ พิจารณาถัดไปครับว่าในที่นี้นะครับ คิว หนึ่งสอง ตัดทิ้งไม่ได้นะครับพิจารณาจากกฎข้อที่หนึ่ง เพราะนั้นตัวแปรถัดไป ดับเบิลยู บี ดับเบิลยู บี ก็ตัดทิ้งไม่ได้แต่อย่าลืมว่า ดับเบิลยู บี ในที่นี้ จากสภาวะที่หนึ่งไปยังสภาวะที่สองก็คือ integrate หนึ่งไปสอง พี ดี วี แต่กระบวนการนี้เป็นกระบวนการความดันคงที่เพราะนั้นสุดท้าย นะครับมันก็คือ P คูณด้วย V สองลบ V หนึ่ง ต้องไหมครับดึง P ออกจากการ integrate เพราะว่าเป็นค่าคงที่ นะครับข้อที่สามครับ งานอื่นๆมีไหมครับข้อนี้ นะ งานอื่นๆ W other ไม่มีนะครับโจทย์ไม่ได้กำหนดมาเพราะนั้นเป็นศูนย์ นะครับสุดท้ายอีกฝั่งของสมการก็น่าจะเป็น สามารถตัดทิ้งการเปลี่ยนแปลงพลังงานจลน์และพลังงานศักย์เดลต้า เค อี เดลต้า พี อี เป็นศูนย์เพราะโจทย์ไม่ได้บอกว่าเคลื่อนย้ายลูกสูบไปไหนเลยนะครับเคลื่อนย้ายกระบอกสูบไปไหนไม่มีนะครับ โอเคขั้นตอนถัดไปครับเหมือนเดิมครับกำหนดสมการครับ สมการหลักนะครับเขียนด้วยความรวดเร็วครับก็คือสมการอนุรักษ์มวลครับตัวแรก เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม สอง มวลคงที่ทุกสภาวะเพราะเป็นระบบปิด ครับเท่ากับ M ตัวเดียวไปเลยครับอันที่สองครับ first law ครับก็ Q ครับจากหนึ่งไปสองลบด้วย ดับเบิลยู บี นะครับจากหนึ่งไปสอง บวกด้วยงานอื่นๆนะครับ ซึ่งต้องเท่ากับ delta U บวก delta เค อี แล้วก็บวกด้วย delta พี อี ครับ อ่าฮะ ลดรูปสมการครับ ในที่นี้เราบอกแล้วไม่มีงานอื่นๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงพลังงานจลน์และพลังงานศักย์ตัดทิ้ง นะครับเพราะนั้นสุดท้ายนะครับ คิว หนึ่งสอง ก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ delta U ครับ บวกด้วย ดับเบิลยู บี หนึ่งสอง หรือก็คือ delta U นะครับ งานในที่ งานในระบบกดอัดได้ ดับเบิลยู บี ในที่นี้นะครับเกิดขึ้นโดยเป็นกระบวนการความดันคงที่ เพราะนั้นก็คือ P delta V เนาะ คล้ายๆกับตัวอย่างที่แล้วครับ ในที่นี้ delta U นะครับกับ P delta V หรือรวมกับ ดับเบิลยู บี แล้วกลายเป็น delta H ครับ การเปลี่ยนแปลง enthalpy ทั้งหมดนะครับแตกสมการออกไปได้อีกนะครับ คิว หนึ่ง สอง นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ เดลต้า H นะครับก็คือ M ครับคูณด้วยในวงเล็บ เอช สอง ลบด้วย เอช หนึ่ง นะครับหรือ M คูณด้วยเดลต้า H ครับการเปลี่ยนแปลงนะครับ enthalpy จำเพาะนี่คือสมการที่ เดี๋ยวเราจะไปแทนค่าเพื่อหากัน โอเคครับเพราะนั้นเราไป นะครับจะหา Q ได้ก็ต้องแทนค่า เอช หนึ่ง แทนค่า เอช สอง เพราะนั้นเราจะไปเริ่มนะครับ ที่สภาวะที่หนึ่งครับ โอเคครับที่สภาวะที่หนึ่งตอนนี้เรารู้ว่าค่า พี หนึ่ง ครับ เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ เมกะปาสคาล อ่าหรือว่าเท่ากับ สี่ร้อย กิโลปาสคาล อ่าแล้วก็สิ่งที่เรารู้อีกอย่างคืออะไรนะ อ่ากลับไปดูที่สภาวะที่หนึ่งครับ อ่าที่สภาวะที่หนึ่งนะฮะ รู้ปริมาตรทั้งหมดรู้มวลรู้ความดัน อ่า จะระบุจุดสภาวะได้ตรวจสอบสถานะได้ต้องกำหนดคุณสมบัติจำเพาะที่เป็นอิสระต่อกันอย่างน้อยสองคุณสมบัติคุณสมบัติจำเพาะตัวแรกชัดๆเลยความดัน พี หนึ่ง คุณสมบัติจำเพาะที่สองโจทย์ไม่บอกมาตรงๆโจทย์บอกมาโดยอ้อมบอกปริมาตรทั้งหมดบอกมวล เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็คือ โจทย์บอกปริมาตรจำเพาะมาครับ ปริมาตรจำเพาะในที่นี้ก็คือปริมาตรทั้งหมดหารด้วยมวลครับ ปริมาตรทั้งหมด ศูนย์จุดหนึ่ง ลูกบาศก์เมตรแทนลงไป หารด้วยมวลทั้งหมดคือ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม นะครับก็จะได้ปริมาตรจำเพาะออกมาครับ กดเครื่องคิดเลขครับ จุดหนึ่ง หารด้วยจุดห้า ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัม โอเคครับ ตอนนี้เรารู้ความดันเรารู้ปริมาตรจำเพาะเพราะนั้นเราไป นะ ตรวจสอบสถานะเลยครับ เราไปที่ตารางนะครับอิ่มตัวของน้ำที่ความดัน สี่ร้อย กิโลปาสคาลกันเลยครับตาราง เอ ห้า ครับ ความดัน สี่ร้อย กิโลปาสคาลคือตรงนี้นะ โอเคครับ V ของเราคือ ศูนย์จุดสอง ครับจะพบว่า V ของเรานะครับ จะอยู่ ระหว่างนะครับคอลัมน์ วี เอฟ และ วี จี เนาะ จากตารางเห็นไหม วี เอฟ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดสี่ วี จี ศูนย์จุดสี่ หกสองสี่สอง V ของเราอยู่ระหว่าง วี เอฟ และ วี จี เพราะฉะนั้นเป็น ของผสมอิ่มตัวนะครับเดี๋ยวผมขอเอาค่า วี เอฟ และ วี จี มาใส่ลงไปก่อนครับ วี เอฟ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดสี่ ส่วน วี จี นั้น เท่ากับ ศูนย์จุดสี่หกสองสี่สอง ครับ นั้นแน่นอนครับว่า วี สอง ของเรา อยู่ระหว่าง วี เอฟ และอยู่ระหว่าง วี จี เพราะฉะนั้นสถานะของมันก็คือ ของผสมอิ่มตัวครับ เมื่อเป็นของผสมอิ่มตัวครับอยากรู้ H ครับ อยากรู้ enthalpy จำเพาะแต่ว่านะครับเราคงต้องหา X ก่อนครับ ก็จากความสัมพันธ์ที่ว่า วี สอง เท่ากับ วี เอฟ บวกด้วย X นะในที่นี้ก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง คูณด้วย วี เอฟ จี นะครับ เพราะนั้นนะครับจะหา เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับคุณภาพ I นะครับที่สภาวะที่หนึ่งนะครับ ก็คือ วี หนึ่ง นะครับอ่ะตัวทีตรงนี้ต้องเป็น วี หนึ่ง เนาะ ต่อไป วี หนึ่ง ลบด้วย วี เอฟ นะครับแล้วก็ส่วนด้วย วี เอฟ จี นั้นแทนค่าครับ เอ็กซ์ หนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ลบด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดสี่ จากนั้น หารด้วย วี เอฟ จี ก็คือ ศูนย์จุดสี่ หกสองสี่สอง ลบด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดสี่ ครับ กดเครื่องคิดเลขหาค่า เอฟ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ โอเค จุดสองลบด้วย จุด ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ แปดสี่ หารด้วย ในวงเล็บ จุด สี่ หก สอง สี่สอง ลบด้วย จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ แปดสี่ วงเล็บปิดนะครับก็ได้คำตอบออกมานะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สาม ครับ ค่า x ศูนย์จุดสี่สาม นะครับหรือ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น ขั้นตอนถัดไปก็คือเราจะมาหา มาหาค่า H หนึ่ง ครับ enthalpy จำเพาะที่สภาวะที่หนึ่ง เหมือนกันครับเป็นของผสมอิ่มตัวเพราะฉะนั้น เอช หนึ่ง ก็ต้องเท่ากับ เอช เอฟ บวกด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง คูณด้วย เอช เอฟ จี ครับ นั้นเราก็แทนค่าครับ หาค่า เอช หนึ่ง นะครับแทนค่าจากตารางเลยครับกลับไปดูตารางเอาค่า เอช เอฟ และ เอช เอฟ จี มาครับ โอเคนะ เอช เอฟ หกร้อยสี่จุดหกหก ครับ หกร้อยสี่จุดหกหก บวกด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง ครับ ศูนย์จุดสี่สาม แล้วคูณด้วย เอช เอฟ จี ครับ เอช เอฟ จี นะครับ ก็คือนะ สองหนึ่งสามสามจุดสี่ นะฮะ เอช เอฟ จี สองหนึ่งสามสามจุดสี่ แทนค่าลงไป โอเค กดเครื่องคิดเลขครับ หกร้อยสี่จุดหกหก นะครับ บวกด้วยในวงเล็บ จุด สี่สามครับ คูณด้วย สองหนึ่ง สามสามจุดสี่ นะคำตอบที่ได้ก็คือ นะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยประมาณนะครับ กิโลจูลต่อกิโลกรัม เราได้ เอช หนึ่ง แล้วครับ เพราะฉะนั้นถัดไปครับ เมื่อได้ เอช หนึ่ง แล้ว เหลือ เอช สอง ครับ โอเค เอ้าเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนจะไปหาค่าที่สภาวะที่สอง อ่า โอเค ได้ วี หนึ่ง ได้แล้วอ่า เอช หนึ่ง ได้แล้วอ่าโอเค ไปหาค่าที่สภาวะที่สองครับ ที่สภาวะที่สองครับ สิ่งที่เรารู้ก็คือ พี สอง เท่ากับ พี หนึ่ง ก็คือ สี่ร้อย กิโลปาสคาลเหมือนเดิมครับ สิ่งที่เรารู้อีกอย่างคือ ที สอง โจทย์กำหนดมาชัดเจนครับ สามร้อย องศาเซลเซียส นะฮะ ที สอง สามร้อย องศาเซลเซียส เพราะนั้นนะครับเราก็ไปเปิดตารางครับ เช็คก่อนครับว่ามันมี สถานะเป็นอะไรครับ โอเค จากตารางนะครับ เอ ห้า จะเห็นได้ว่าที่ความดัน สี่ร้อย กิโลปาสคาล นะครับ ที แซด หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดหกหนึ่ง ครับ เพราะนั้น เราก็จะเปรียบเทียบอุณหภูมิของเราครับ สามร้อย เทียบกับอุณหภูมิอิ่มตัว ที่ความดัน สี่ร้อย กิโลปาสคาลครับ เมื่อกี้เปิดตารางมาแล้วนะครับ พบว่า ค่า อุณหภูมิที่ความดัน สี่ร้อย กิโลปาสคาลนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดหกหนึ่ง เห็นไหมฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดหกหนึ่ง ซึ่งจะพบว่า T ของเรา สามร้อย มากกว่าครับ เพราะนั้นมากกว่าสถานะคือ superheat ครับ ไอดง เมื่อเป็นไอดงนะครับ จะหา เอช หนึ่ง ก็เปิดตารางไอดงที่ความดัน สี่ร้อย กิโลปาสคาลครับ อันนั้นเราไปเปิดตารางที่ความดัน สี่ร้อย กิโลปาสคาล ศูนย์จุดสี่ เมกะปาสคาล แต่ว่าเป็นตารางไอดงนะฮะ โอเค ศูนย์จุดสี่ เมกะปาสคาลอยู่นี่ครับนะมีอุณหภูมิ สามร้อย พอดีเลยครับนะ เห็นไหมอุณหภูมิ สามร้อย องศาเซลเซียสนะครับ สี่ร้อย กิโลปาสคาลนี่ครับ คอลัมน์ของ H ตัวนี้ครับ สามศูนย์หกเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลจูลต่อกิโลกรัมครับ เอาไปตอบเลยครับ เพราะนั้นจากตารางไอดง เราจะได้ว่า เอช สอง จะมีค่าเท่ากับ สามศูนย์หกเจ็ดจุดหนึ่ง ครับ กิโลจูลต่อกิโลกรัม โอเคครับ ได้ เอช หนึ่ง เอช สอง แล้วนะครับ พร้อมแล้วที่จะไปหาค่า คิว หนึ่งสอง ครับ คิว หนึ่งสอง ซึ่งเมื่อกี้เรา derive มาแล้วว่ามีค่าเท่ากับมวลครับ คูณด้วย เอช สอง ลบ เอช หนึ่ง ก็แทนค่าครับ มวลโจทย์กำหนดมาคือ ศูนย์จุด ห้า กิโลกรัม ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมนะฮะ แล้วคูณด้วย เอช สอง ก็คือ สามศูนย์หกเจ็ดจุดหนึ่ง ลบด้วย เอช หนึ่ง หนึ่งห้าสองสอง ครับ เอาหน่วยมาด้วยทุกครั้งนะครับ กิโลจูลต่อกิโลกรัม โอเคครับ กิโลกรัมตัดกิโลกรัม เพราะนั้นเราก็จะได้ Q ออกมามีหน่วยเป็นกิโลจูลครับ กดเครื่องคิดเลข จุดห้า คูณด้วยนะครับ ในวงเล็บ สามศูนย์ หกเจ็ดจุดหนึ่ง ลบด้วย หนึ่งห้าสองสอง วงเล็บปิดนะครับ ได้คำตอบคือ เจ็ดเจ็ดสองจุด ห้าห้า เจ็ดเจ็ดสองจุดห้าห้า กิโลจูล โอเคนะครับ นี่ก็คือ Q ที่เราคำนวณได้ความร้อนที่ต้องใช้ นะครับในการที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาวะในข้อนี้ คือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าห้า ซึ่งเป็นบวกครับ Q มีเครื่องหมายเป็นบวก เพราะนั้นก็สัมพันธ์กันกับโจทย์ถูกต้องแล้ว เพราะว่าเป็น Q ที่เราต้องเติมเข้าไปให้กับระบบ นะครับ ใส่เข้าไปให้กับระบบ โอเค อีกคำถามหนึ่งครับ โจทย์ถามหา ดับเบิลยู บี ครับ เราลองมาหา ดับเบิลยู บี ครับ เมื่อกี้จากการ derive นะครับ ดับเบิลยู บี หนึ่งไปสอง นะด้วยกระบวนการความดันคงที่ก็จะอยู่ในรูปของ P คูณด้วย delta V หรือ วี สอง ลบ วี หนึ่ง ให้ง่าย พี สอง พี หนึ่ง นะครับคงที่ก็ใส่เป็น พี หนึ่ง ไปเลย นะยังแตกสมการได้อีกครับนะเอามวลออกมาจากวงเล็บครับก็เป็น m ครับคูณด้วย พี หนึ่ง แล้วคูณด้วย วี สอง เล็กลบ วี หนึ่ง เล็ก อ่า นะ วี สอง วี หนึ่ง รู้แล้วหามาได้แล้วนะครับ นะ วี สอง ยังไม่ได้หานะครับ ขอย้อนกลับไปหา วี สอง ก่อนละกันถ้างั้นครับ จากตารางครับปริมาตรจำเพาะที่สภาวะที่สองนะครับ ที่ความดัน สี่ร้อย กิโลปาสคาล สามร้อย องศาเซลเซียสอยู่ตรงนี้ครับ V เห็นไหมคอลัมน์ของ V ศูนย์จุดหกห้าสี่แปดเก้า ครับ เดี๋ยวขอ list ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับว่า วี สอง เท่ากับ ศูนย์จุดหกห้าสี่แปดเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัม นะครับ โอเคมาแทนค่าหา ดับเบิลยู บี กันครับ M คือ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมเหมือนเดิมครับ ดูการแทนหน่วยความดันในสมการนี้ให้ดีนะครับหน่วยของความดันที่จะแทนในสมการนี้ก็จะต้องเป็นกิโลปาสคาลครับเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูการตัดหน่วยครับ พี หนึ่ง ก็คือ สี่ร้อย กิโลปาสคาลครับ หรือกิโลปาสคาลนะครับ เขียนอีกอย่างหนึ่งก็คือ กิโล นิวตัน ต่อตารางเมตรเนาะหนึ่งปาสคาลเท่ากับหนึ่งตารางเมตร นะครับแล้วคูณด้วยในวงเล็บครับ วี สอง เล็กก็คือ ศูนย์จุด หกห้าสี่แปดเก้า แล้วลบด้วย วี หนึ่ง นะครับก็คือศูนย์ นะ วี หนึ่ง วี หนึ่ง คือ ศูนย์จุดสอง ครับ หน่วยเป็น ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัมอลองตัดหน่วยดูก่อนครับกิโลกรัมตัดกิโลกรัมครับ นะ ลูกบาศก์เมตรตรงนี้ตัดกับตารางเมตรนะครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้ นะลูกบาศก์เมตรตรงนี้ จะตัดกับตารางเมตรตรงนี้นะเพราะฉะนั้น นะจะได้หน่วยของ ดับเบิลยู บี ออกมาเป็นกิโล นิวตันคูณด้วยเมตรครับ กิโลนิวตันคูณด้วยเมตรก็คือ กิโลจูลนั่นเอง เห็นไหมฮะก็จะได้ ดับเบิลยู บี ออกมาเป็นกิโลจูล โอเคเรามาแทนค่ากันเลยครับ กดเครื่องคิดเลขนะครับ ศูนย์จุดห้า คูณด้วย สี่ร้อย ครับ คูณด้วย ในวงเล็บจุด หกห้าสี่แปดเก้าลบด้วยจุดสอง กดเครื่องคิดเลขผิดนิดนึงนะเอาใหม่เอาใหม่ จุดห้าคูณสี่ร้อย คูณด้วยในวงเล็บ จุด หกห้า สี่แปดเก้า ลบด้วยจุดสอง สงสัยนิ้วผมใหญ่ไปเอาใหม่นะ โอเค นะ ก็ได้ ดับเบิลยู บี ออกมาเท่ากับ เก้าสิบ จุดเก้าแปด เก้าสิบจุดเก้าแปด กิโลจูลครับ โอเคข้อนี้ให้ระวังนะครับถ้าหากว่าเราแทน ค่าของความดันผิดนะครับเช่นแทนเป็น ศูนย์จุดสี่ เมกะปาสคาลแล้วเราไม่สนใจเรื่องหน่วยเลย นะครับก็จะให้ได้คำตอบที่ออกมาดูแปลกประหลาดนะครับ จำไว้ครับว่าค่าความดัน ที่แทนในสมการนี้นะครับก็ควรจะมีหน่วยเป็นกิโลปาสคาลโอเคสังเกตครับว่า ในที่นี้ เช่นเดียวกับ Q ครับ ดับเบิลยู บี เราก็ได้เครื่องหมายเป็นบวกครับ เป็นบวกหมายถึงอะไรครับเป็นบวกหมายถึงเราได้งานกดอัด ดับเบิลยู บี ออกมาจากระบบครับ นั่นหมายความว่า ดับเบิลยู บี เป็นบวกก็คือลูกสูบจะเคลื่อนที่ขึ้นครับ ซึ่งตรงกับที่เราสมมุติไว้ตั้งแต่แรกนะครับลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นปริมาตรเพิ่มขึ้นนั่นเอง นะครับปริมาตรเพิ่มขึ้นจากเดิม ครับ โอเคครับ ก็จะได้คำตอบนะครับของในส่วนทั้ง Q และ ดับเบิลยู บี ออกมาแล้วนะครับทีนี้ ก่อนที่จะจบตัวอย่างนี้นะครับผมก็อยากจะมาลองพลอตแผนภาพนะครับ การเปลี่ยนแปลงสถานะนะครับพลอตเป็น ที วี diagram ละกันนะครับ มีเส้นโค้งของการอิ่มตัวนะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับก็มีนะเส้น ความดันคงที่เนาะ ถึงตรงนี้คุณต้องพลอตเป็นแล้วนะเส้นความดันคงที่นะครับ โอเคครับ อ่ะนะมาดูจุดสภาวะที่หนึ่งของเราครับ จุดสภาวะที่หนึ่งนะครับเป็นของผสมอิ่มตัวเนาะ ที่ความดัน สี่ร้อย กิโลปาสคาล สมมุติว่านะครับความดันเส้นความดันเนี้ยก็คือความดันคงที่ พี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง เท่ากับ สี่ร้อย กิโลปาสคาล นั่นหมายความว่า อุณหภูมิอิ่มตัวหรืออุณหภูมิณจุดเนี้ยนะครับ ตรงแกนอุณหภูมิตรงนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ ที แซด เนาะที่ สี่ร้อย กิโลปาสคาลก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดหกหนึ่ง โอเค นะครับสภาวะแรกของเราเป็นของผสมอิ่มตัว x เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สาม อ่าสมมุติประมาณนี้ครับอยู่บนเส้นความดันอิ่มตัว นะครับและอยู่ในโซนที่เป็นของผสมอิ่มตัว นะครับ x เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สาม นะครับ V ของเราตรงนี้คือ วี หนึ่ง นี่คือจุดสภาวะที่หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับซึ่งเราได้แล้วก็คือ ศูนย์จุดสอง ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัม อยู่ระหว่าง วี เอฟ และ วี จี นะครับ โอเคนะครับได้จุดสภาวะที่หนึ่งละเป็นของผสมอิ่มตัวถัดไปครับ จุดสภาวะที่สองนะครับ กระบวนการจากหนึ่งไปสองเป็นกระบวนการความดันคงที่เพราะนั้นก็ต้องเกิดนะครับบนเส้นของความดันคงที่นะครับ เส้นความดันคงที่นะครับก็คือเส้นความดันเนี่ยนะเห็นไหมเส้นความดันเส้นสีแดงเนี่ยครับ ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นไอดงครับ และเป็นไอดงที่มีความดันนะครับ สี่ร้อย กิโลปาสคาลอุณหภูมิ สามร้อย องศาเซลเซียสเพราะนั้นครับถ้าผมให้ นะ บริเวณตรงนี้ของแกนอุณหภูมิคือ สามร้อย องศาเซลเซียสครับ ซึ่งก็จะอยู่สูงกว่าอุณหภูมิอิ่มตัว หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดหกหนึ่ง เพราะนั้นจุดตัดกัน จุดสภาวะที่สองก็คือจุดตัดกันระหว่างอุณหภูมิ สามร้อย กับความดัน สี่ร้อย กิโลปาสคาลครับจุดนี้ครับจุดสภาวะที่สองเห็นไหมฮะ จากนั้นครับพอจุดสภาวะทั้งสองสภาวะแล้วก็ลากเส้นเชื่อมต่อครับ แสดงกระบวนการครับเส้นกระบวนการในที่นี้ก็ต้องเป็นเส้นกระบวนการที่อยู่บนเส้นความดันคงที่ด้วยเหมือนกันครับ เขียนทิศทาง นะ แสดงหัวลูกศรหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะเพราะนั้นเราก็จะได้ นะครับ เส้นกระบวนการที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นกระบวนการความดันคงที่แบบนี้นะครับเสร็จแล้วครับ ตัวอย่างสำหรับข้อนี้โอเคนะครับ